สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็นิวคนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ย นิวจะมาอัปเดตนะคะ ตัวโปรโมชั่นนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ จะบอกว่าเดือนนี้เนี่ยโปรโมชั่นแบบว่าเลิศมากๆนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือเจ้าเครื่องสปาหน้าเด็กหรือว่าGS spa นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยในชุดเนี่ยของเราที่แถมให้เนี่ยก็จะมีตัวเครื่อง1เครื่องนะคะ หัวเปลี่ยนเนี่ยจะมีทั้งหมดคือ4หัวนะคะ มีสเปรย์น้ำแร่ให้1ขวด แล้วก็เจลสปาหน้าเด็กให้1กล่อง แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยเราแถมเพิ่มให้นะคะ ตัวเจลสปาหน้าเพิ่มให้อีก1กล่องรวมกันเป็น2กล่องนะคะ อันถัดมาเลยอีกตัวหนึ่งก็เด็ดเหมือนกันนะคะ ก็คือเจ้าเครื่องสลายไขมันนะคะ หรือว่าเจ้าตัวเครื่อง GB spa เครื่องนี้เนี่ยไว้ใช้สลายไขมันถูตรงไหนไขมันสลายตรงนั้นเลยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยในชุดนี้เนี่ยก็จะมีตัวเครื่องให้1เครื่องนะคะ สครับเปิดเซลล์ผิวก่อนนะคะ ลงเครื่องเนี่ย1ขวดนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยเราแถมเพิ่มให้ก็คือแถมตัวเจลสลายไขมันเพิ่มให้อีก1หลอดเข้าไปนะคะ รวมกันเป็นทั้งหมดคือ2หลอดนะคะ ในชุดสลายไขมันค่ะ จะบอกว่าโปรโมชั่นเดือนนี้เนี่ยดีมากๆ ไม่อยากให้เพื่อนคนไหนเนี่ยพลาดเลยนะคะ หรือว่าวันนี้เนี่ยถ้าตัดสินใจว่าแบบอยากได้แล้วนิวบอกว่าเดือนนี้เนี่ยตัดสินใจเลยค่ะ เพราะว่าของคุ้มมากนะคะ แล้วก็จะบอกว่าของแถมเนี่ยก็มีจำนวนจำกัดนะคะ อย่าช้านะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย